สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน Facebook ของอีทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากกูมาขายเซรั่มวันนี้กูบ้าดูจากทรงผมได้นะคะ อ่ะรีบๆเลยวันนี้ <laughs> เวลามีน้อยนะคะก็คือเดี๋ยวอีฟจะมาอธิบายนะคะสรรพคุณของตัวเซรั่มที่อีฟผลิตขึ้นมานะคะก็คือหนึ่งตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยคือช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะตัวนี้ซึมลงผิวง่ายคนสอบถามเข้ามาว่าใช้เห็นผลจริงไหมเห็นผลจริงไม่จริงเข้าไปดูรีวิวในอัลบั้มที่อีฟลงไว้นะคะตอนนั้นเป็นรีวิวของแท้นะคะจากทางลูกค้าจริง 100% ไม่มีการมโนขายนะคะแล้วก็ทุกคนถามว่าตัวเนี้ยเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อครีมเนื้อเซรั่มเป็นยังไงเกลี่ยง่ายไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะเนื้อเจลของอีฟเนี่ยมันจะเนื้อเซรั่มของอีฟเนี่ยจะเป็นเนื้อใสๆนะคะเป็นเหมือนเจลเลยสีใสๆนี่ทุกคนขนานนามให้ว่าเซรั่มน้ำแตกแต่คิดลึกนะคะที่ว่าน้ำแตกเซรั่มอีฟเองนะไม่ใช่อะไรเห็นไหมคะแห้งแล้วเนาะตัวนี้นะคะ ตัวเซรั่มของอีฟเนี่ยราคา180 บาทเองเนาะแล้วก็พวกที่ inbox เข้ามาต่อราคาไม่ต้องแล้วนะคะกราบแหละ ถูกแล้วนะคะราคา180 บาทดูจากแพ็กเกจนะคะ ใช้ดีจริงนะคะผ่านการจด เลขที่จดแจ้งของทางอย.เรียบร้อยนะคะปลอดภัยเห็นผลจริง 100% นะคะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเซรั่ม Gluta Arbutin นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย